อนุโมทนาสาธุด้วย นะครับแล้วก็ท่านผู้เอกกับ ตำบลพงเกษมคุณครูที่จะไปร่วมขบวนแห่นะครับนี่ตามท่านรองไปเลย ตอนนี้นะครับเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ นะครับได้มาตั้งขบวน เอานี้นะครับจงดูเลยครับ พูดเลยครับผม คณะสห วัฒนานนท์นะครับร่วมบุญ1,000 บาทอนุโมทนาสาธุครับ ขออนุญาตจัด ระเบียบหน่อยนะครับ ตรงแถวตรงหน้าประมาณสัก5 เมตรนะ5 เมตร ขอเป็นเจ้าภาพนะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพ นะวันนี้เจ้าภาพเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกปีเนี่ยเกิดเหตุไม่
ลมเย็นดีมาก
เสียงเพราะจากพี่นกยูงทองอ้าว ขบวนเคลื่อนแล้วนะครับอ้าวนางรำเนี่ยอยู่ด้านหลังนี่จะไกลหน่อยนะ ไม่ได้ยินแต่ไม่เป็นไรนะ นะครับเราลำของเรา ครับอ้าวข้างหน้าก็เคลื่อนย้ายแล้วนี่ถือว่าเป็นวินาทีแห่งบุญโอ้เป็นที่น่าชื่นใจชื่นอนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับนี่ สายบุญนะครับปีนี้มากกว่าปีที่แล้ว
เออพี่นัทว่าน้อยเขาไปอยู่ข้างในไม่ได้น้อยนะคะเยอะเยอะ
ท่านนะครับระวังกระเป๋าสตางค์ด้วยนะมิจฉาชีพนี่ไม่ถือว่าเป็นวันบุญวันอะไรเลยนะปีที่แล้วก็มี ล้วงกระเป๋ามาก แล้วก็ท่านที่ถือต้นเนี่ยต้นกฐินเนี่ย มีมิจฉาชีพด้วยนะ ขอมิจฉาชีพนะถูกทำงานหนึ่งวัน โอ้ยไม่ดีเลยชาวบ้านเขามาทำบุญแต่เราเองมาทำบาปอย่านะครับอย่า แม้แต่ชื่อก็อย่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนตั้งใจมาทำบุญนะครับอย่าต้อง มีอะไรที่ไม่ดีนะ เอ้าเวียนรอบเลยครับ เวียนรอบไปเข้าด้านหน้าเวียนรอบไปเข้าด้านหน้าเลยนะครับ
ดูค่ะ
วันนี้นะครับเจ้าภาพ ใหญ่ปีนี้เป็นปีที่3หรือปีที่4แล้วพระอาจารย์สนอง ปีที่ ปีที่3ก็แล้วกันนะเอาละครับที่บริษัทโนทริชั่น
พี่นัทและเงินล้วงค่ะพี่นัท
โปรเทสจำกัดมหาชนเนี่ย
เงินล้วง
นะครับมีคุณวาคินกิติภานุวัฒน์ โอ้ปีที่5แล้วอนุโมทนาสาธุด้วย นะจาก บริษัทโนทริชั่นโปรเพสจำกัดมหาชน นะครับโดยมีคุณวาคินกิติภานุวัฒน์คุณภัทรกิติภานุวัฒน์คุณ อาพุทธิวัฒน์กิติภานุวัฒน์คุณแม่ ดาริยากิติภานุวัฒน์นะครับแล้วก็ยังมี ดาราศิลปินด้วยนะครับก็คือคุณ เกียรติศักดิ์อุดมนาคแล้วก็คุณวิลลี่แมคอินทอชด้วย นะครับนี่เป็นดาราสายบุญโดยแท้เลย เอาคุณแม่ตามเลยนะครับตามเลยโอ้นะครับปีนี้โอ้เยอะจริงๆ พระคุณเจ้าเห็นแล้วก็ชื่อ
นำผลิตภัณฑ์ นะที่ดีไม่ว่าจะเป็นจันหอม คุณฟาร์มเฟรชชี่ นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเดียวอิเล็กเตอร์
มองเห็นเสหนาหอยนิดนึง
ได้มา
สาธุ
มอบ ให้กับผู้มาร่วมบุญตอนนี้ศรัทธาบุญมาถึงแล้วนะอนุโมทนายินดีนะศรัทธาสาธุชนในส่วนของ มาร่วมพระกฐินสามัคคีเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมชุมชนปัญญา สาธุอนุโมทนาทุกความบุญนะ ทั้งเจ้าภาพโรงทาน และ ต้นกฐิน